มันคงพูดยากเกินไป
ไม่หนูเข้าใจพี่ออยนะเว้ยคือพี่ออยไม่ได้ใช้อะ
ตัวไม่ถูกอยากได้เธอมาเป็นมาเพียงสบตาจับเวลาแค่ไม่นานโตมาแค่แป๊บเดียวแต่ก็ยังทำให้ใจฉันหวั่นไหว
จับหลายมือ พูดอะไรก็ไม่ได้หรอกพี่
เริ่มจากการที่เธอมองตา
อะไรนะ บอกเขาก่อนมาแล้วมาแล้ว
ลองรู้จักพูดถึงและใจกันเบาเบาข้างกายเธอคนที่ไหนเธอไม่มีแฟนใช่ไหมมันคงพูดยาก
ต้องกลับเมืองก่อนใช่ไหมพี่ นี่ เขาน่ะ
ได้อย่างนี้
เฮ้ยแต่เสื้อบราซิลมันไม่เหมาะกับสีผิวหนูอะ
ชีวิตขึ้นทันทีแค่มีเธอเข้ามา แค่นี้ก็รู้ว่า
อยู่นี่ก็ได้พี่ ถ้าพี่เหงาพี่อยู่นี่ได้พวกหนูนั่งคุยกันเนี่ยแหละ ซึ่งตอนนี้หนูคุยคนเดียวแล้วไม่มีใครเลย <laughs> พี่ออยเขาไปทำห้องอะไรไปเลยนะเป็นจ็อบยังพี่ เก็บเวลอยู่เหรอ อ๋อแหละ เฮ้ยผมตายฟรีนะเนี่ยฮัลโหลพวกท่านพวกท่าน หมายถึงรอบที่เพื่อนเราไม่ได้เล่นเลยอ่ะ อ๋อ กูจะบอกว่าเมื่อกี้พี่เก่งเข้ามาด้วยพี่ก้อยไม่อยู่ ใช่ใช่ คุณต้องแบ่งกันใช้ผมบอกแค่นั้นแหละ ใครมาดูแบบว่า stream นี้แล้วแบบว่า ทำไมมันงงงเงินเงินมันเงินเงินงิดงิดอะไรเงี้ยแบบ เพราะว่าเราเพิ่งหัดเล่นแต่เราก็จะพยายามนะไม่ใช่เราจะไม่พยายามนะ ลองกดเข้าไปดูทีค่ะ ไม่พี่ save จุดเกิดใหม่ยังไง โอเค quest แรกอะมันต้องเปลี่ยน job ไง ลืมบอก ดู YouTube ด้วยครับโอเคครับเดี๋ยวผมดูให้ครับ
แค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มที่ไรก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี ก็คนน่ารักไปแค่คน
แค่หันมามองอยู่ไม่ไกล Just look around you Oh baby ก็เหมือนว่าฉันจะลืมหายใจพูดได้ตายเธอคงไม่เข้าใจ ได้แต่พรรณนาอยู่ร่ำไป โอ้ยโอ้ย yeah แต่วันเนี้ยพร้อมแล้ว แล้ว
ใจ รถเคลื่อนไปบนทางจนใครบางคนผ่านมา
เราตีเอาไม้กันนะ
เขาขึ้นและเดินขยับจน
อย่าเป็นภาระค่ะ
จากน้ำลายของใครต่อใคร สรุปว่าฉันนั้นดูไม่ดี ทั้งที่เธอไม่ดูพอเธอให้เธอได้ดู เธอก็ไม่มีใครก็ไม่ตาย I don't cry ไม่มีใครก็ไม่มีภาระ ไม่ต้องจิไม่ต้องจะไม่ต้องมีนะครับจนวันนี้ได้รู้จักความรักนี่ก็ยังไม่รู้จะไป
อืม ผัดไทยอะไรใส่พริกไทยวะงง เนี่ย พี่จอยพารั่ว พีมาเปล่า อะไรนะ อ๋อ เมื่อกี้พูดอะไร มามะเขือเหรอ แล้วทำไมต้องบิดสวรักษ์อะ ก่อนนี้เอาไอ้นี่ไปลงกิจพีเคนะ ไหนแบบโดนตียับเลยเดี๋ยวลองดู ถ้าเกิดไม่ได้อาจจะไปเวลแอดก็ได้ เดี๋ยวขอลอง อาเชอร์ดูก่อนนะ Hunter Hunter นะ
ไว้แต่ต่างไม่มีใครยอมจะพูดคำลาคล้ายว่ามันจะเป็นวันสุดท้าย ก็อาจเป็นเธอและฉันนั้น fall in love baby
อัปเกรดได
เธอไม่ใช่ดอกไม้อยู่ในนิทานไม่ใช่นางในฝันโดดเด่นเหมือนตามอย่างนางสาวไทย
้ อันที่เราใส่อยู่ใช่ไหม ใส่มันดีกว่าตรงนี้โจมตี
ก็เพิ่งเข้าใจ
แล้วแมนยูอ่ะ
กับคำว่ารักไป ที่บางเหมือนจะไปก็เพราะคุณ
วงการบอลไทย
หยุดมองไม่ได้
ไอสัตว์
ก็เหมือนว่าโลกนี้มีแค่คุณ หยุดมองไม่ได้ทำไมไม่เข้าใจ มีรอย
ไม่ทันไม่ทันเออ
กายเธอคน
มันทันอีกรอบมา
เธอมาเป็นแฟนฉันไหมมันคงพูดยากเกินไป
ได้อีกรอบมา มัน คาฟ้ามัน warp ไม่ได้ มันต้องไปหา NPC warp ปะเนี่ย warp ที่ไหน ตัวชื่ออะไร มันมี map เฉพาะที่แบบไว้สำหรับฟาร์มอยู่นะเซิร์ฟเนี้ย มีแบบฟาร์มเงิน M ฟาร์มเงินสดอะไรเงี้ย มี map ฟาร์มเงินสดอะ
ฉันที่จะไม่ดูเพราะเธอให้เธอได้ดูเธอก็ได้รู้ดีว่าฉันเป็นยังไง จากน้ำลายของใครที่เธอเจอกับฉัน มันทำใจ ความที่นั้นสลายเพราะได้เจอในที่คู่ควรฉันขอบคุณและให้คุณสัน
เย้ top 10แล้ว
ข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อนทั้งตัวและใจ
ใช่
ไม่รักฉันจะรักไม่สนฉันจะสน
ฉันที่จะไม่ดูเพราะเธอให้เธอได้ดู
ไง
เธอก็ได้รู้ดีว่าฉันเป็นอย่างไร จากน้ำลายของใคร เป็นเรื่องสำคัญเข้าใจไหม พนันเลยไม่เคยแล้ว พูดหน้ากระจกทุกวันเตรียมใจเลยนะจะพูดชัดๆให้
จ้า
พูดให้ตายเธอคงไม่เข้าใจ ได้แต่พรรณนาอยู่ร่ำไปโอ้ยโอ้ยฉันได้ไหมเธอ
แม่งมันขยายได้นะกล้ามเนื้อ จะดูต่อใช่ไหมตกลง
แค่แป๊บเดียวแต่ก็ยังทำให้ใจฉันหวั่นไหว เริ่มจากการที่เธอมองตา ยังไม่น่า
อะไรนะ
หรืออาจเป็นตอนที่เธอยิ้มมา ฉันน่ารัก
ได้เคียงข้างได้ยินเสียง
โอ้ยตีเราแรงจัง อัปเด็กก่อนเลยปึ๊บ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 
สถาน แต่เธอทำให้ต้องผิดหวัง
เดี๋ยวขอไปแอบไปมึงไปที่เพยอน ให้ได้ครบ40แต้ม
ว่าเธอไม่บอกว่า
จัดไป
รักแค่ไหน รักเท่าฟ้าหรือมหาสมุทรรัก
ใช่ใช่เพยอนแล้วลงไปน่าจะแมปหนึ่งอะ
สุดแต่จึงได้ครอบครอง
โซโลเลิฟไปไหนอีกแล้วอะ
สวยงามแค่ไหน จะไม่รักใครไม่ได้เลย วินาทีที่มีแต่เธอและมีแค่รักและมีแค่เราแสงงดงามแบบนี้ ฟ้าสีครามอย่างนี้ ก็กลิ่นตอนกลางวันพอตกเย็นนั้นก็มา
ออยเนี่ย มันไม่เด้งขึ้นใช่ไหม stream หนูอะ หรือยังไง ไหนบอกน้องทีซีทำไมมันไม่ขึ้น
ว่าไม่เคยคุยกับฉันสักทีสรุปว่าฉันนั้นดูไม่ดีทั้งที่เธอไม่ดูพอเธอให้เธอได้ดูเธอก็ดันรู้ดีว่า
หวัดดีพี่ประกิตครับหวัดดีพี่ไม่เหมาะกับผู้ดีครับ และสตรีหัวสูง
ตาสะท้อนแสงไฟ ทำให้ฉันคลั่งไคล้
ออนเทียนมาดิ
และหลงไหล
นะทุกคน นะ
I love you so
เมื่อกี้เราอยู่ล้างมอ เมื่อกี้เราอยู่ล้างมอ
เบียร์ที่ริมหาด ทำให้ชีวิตมันดีอย่างนี้หรือเพราะมีเธอข้างกาย
ถ้าจะมีฉันจะตามจะดำลงน้ำข้ามไปไหนจะไปถึงใจเธอ ก็คนมันรอเธอมาตั้งนาน ที่สองเรา You will be my love
เรื่องผมไว้ใจหวี
รู้สึกไว้สักวันก็คงได้บอก
ต่อให้เมาแค่ไหนก็ไปหา ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดขอกระซิบว่ารักใกล้ๆบ้านอยู่ไหนลองบอกอายมา นานเท่าไร อารมณ์สุดท้าย เราจะไปพร้อมๆกัน จะเดินไป Just look around you Oh baby ก็เหมือนว่าฉันจะลืมหายใจ ยิ่งเธอเข้ามา ยิ่งใกล้
เอ้ย ไปเองได้แล้วใช่ไหม เฮ้ยไม่ต้องกลับอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวไปเอง เดี๋ยวไปเอาบัฟมา นี่ไงพี่
ใจลอยไปถึงไหนถึงแดนดินใดที่ไหนก็ไม่ได้เตรียมดวงใจ กับเหตุการณ์นี้ฉัน
ต้องการ ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดถ้าว่างผมจะรีบไปต่อให้เมาแค่ไหนก็ไปหา ว่าแต่ผู้สาว
<laughs> พูดเพราะจริงปะเนี่ยกูไอสัตว์เอ้ย แล้วเป็นเฮียเลย เฮ้ยพี่สวรักษ์ไม่หยุดทุกคนพี่โฟนไปไหน พี่ลงล่างพรไอ้ลงล่างพรมาอีกอันหนึ่งได้ไหมคะ อยู่เปล่าเหรอ เครียด ลงไป มันจะมี
พูดอะไรในใจมากมายพูดกับเธอ คนนี้แกล้งที่ดูกลมๆนั้นหน้ามาเรียงกันแบบนี้ยิ่งจะเป็นอย่างนี้เธอยิ่งลงรู้จักพูดถึงและเธอ
ฝากกดติดตามน้องด้วยนะขอบคุณครับ
เธอคนที่ไหนเธอไม่มีแฟนใช่ไหม
ติดตามหนูด้วยนะ
พูดยากเกิน
ไป นะอีกสักพักก็จะรักอยากจะรู้จักใจดีกว่านี้ อยากจะมอบให้เธอแต่สิ่งดีๆตราบที่มีลมหาย
สวัสดีเพื่อนที่เข้ามาดูใหม่นะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนิเนตครับ
ฉันจะ
ถ้าเหงาก็มานั่งคุยเล่นกันได้นะครับเพื่อน
ที่ไหน เพื่ออยู่กับเธอฉันไม่ต้องแกล้งทำเหมือนว่าเข้มแข็งถึงอ่อนแอก็
ๆมันจบวันนี้แล้วเนี่ย
แล้วซูเปอร์แมนบางครั้งต้องแกล้งเป็นคนธรรมดาแต่อยู่กับเธอฉันเป็นซูเปอร์แมนได้ทุกเวลาเคยปิดมันเอาไว้ไม่ให้ใคร สุดท้ายใจก็รวนยิ้มเธอคอยมาปวนจนต้อง
มาแล้วมาแล้ว
เพียงแค่เธอคนเดียวคงจะสดใส แค่มีเธอมาใกล้ชิดกัน เธอไม่ว่า
พี่ก้อยลุ้น5,000กับเขาปะเนี่ย
แค่คิดแล้วฉันก็ผ่านกันอย่างนั้น บางก็ว่าฉันเคยทำอย่างนี้ ว่ากันว่าฉันเป็นคนไม่ดี ว่าแต่ว่าไม่เคยคุยกับฉันสัก
หมาดังมากเลยเกรงใจเพื่อนๆมากเลย เดี๋ยวนิ้งปิดไมค์ไว้ก่อนดีกว่าเนาะ นี่ไงเขา เฮ้ยมันมีลูกศรบอกเลยนะมีไม่เชื่อ อ๋อ ไม่ ไอพีก็บอกว่าไม่ได้ออกจาก
สักวันก็คงได้บอก
โอ้ my god มอนลุม เฮ้ย ตาย เอาช่วยด้วยสวรักษ์ไม่หยุด
คิดกับเธอฉันได้
พี่ออย เอาสวรักษ์ไปเก็บดี
แรงคงทนไม่ไหวแบบนั้นโอ้อาอดใคร
สั่นทั้งใจ เคยรักคนจนไหนมีตายแล้วแค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มที่ไรก็หวั่นไหวทุก
เฮีย เฮ้ยอย่าว่าน้อง เฮ้ยแล้วกูหัวเราะแรงมากเขาด้วย ขอโทษทุกคนด้วยครับ9คนดูกูอยู่ใครบ้างนะ
ไม่ได้เตรียมดวงใจ กับเหตุการณ์นี้ฉันคิดว่าคงดีถ้าเราได้ลองรู้จักพูดจักและทายกัน ได้ไหม คนมันรักหาได้ไหมใจมันรักหาไม่ไหวเปิดใจได้ไหมคนดี
ฉันเป็นคนไม่ดี ว่าแต่ว่าไม่เคยคุยกันฉันสักทีสรุปว่าฉันนั้นดูไม่ดีทั้งที่จะไม่ดูเพราะเธอ มาเติมให้มีความหมายเต็มหัวใจ และเธอก็ทำให้ฉันสดใสลาเริงบันเทิงกว่าสิ่งไหนๆ
โอเคโอเคกี่โมง
และคงจะมีเวลาดีๆสองเรา
ไม่ขนาดไอพีอ่ะ เกมเขายังบอกว่าของหล่นหายแบบไม่มีใครเก็บครับเออไม่รู้ไม่มีใครเก็บไป
คิด มันบีบ
เอ้ย
หัวใจ
มันไม่เก็บของอ่ะเดี๋ยวเราต้องตั้งค่าไอ้นี่ให้เป็นก่อนนะก่อนที่เราจะทำอย่างอื่นนะ
เคยปิดมันเอาไว้ไม่ให้ใคร
ไม่เข้าใจ มีรอยยิ้มหรือว่าแผ่นดินไหว สั่นทั้งใจ เคยรักคนจนไปไหนไม่
ไม่มีใครที่มาแทนที่เธอ และไม่ว่านานแค่ไหนฉันจะรอเธอตลอด
เออกำลังจะบอกว่าเข้าปาร์ตี้หน่อยพี่โอเค
มีพบอยากได้ไม่ต้องรีบนอน
ไปแพยอนแป๊บ
กันก่อนไม่รีบร้อนไง ฟังเพลงที่ริมหาดและเหยียบคลื่นทรายโอ้ฉันไม่ต้องการใครอีกเรื่องราวทางฟ้าต้องเสียใจเลยไม่มีสิ่งไหนสวยงามต่อไปตราบที่โลกนี้มีคนอย่างเธอ และ
ฆ่าคนเดียวนะ200ตัวนะ พี่กบก็ฆ่าเหรอ อ๋อ
ต่อไป แต่เธอก็ทำให้ฉันชื่นช่ำหัวใจ
หวัดดีพี่สุภวีหวัดดีครับ
ทุกวัน ต่อให้ใคร
โอ้มันต้องซื้อลูกธนูด้วยนี่หว่า
คนเดียว
เห็นไหม
ไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยน
หนูอยู่ ฟาร์มแลกอยู่ค่ะพี่นี่แหละรอวอ ทุ่มหนึ่งห้องบนน่าจะเล่นอยู่นะ
รักใครแบบนั้น เว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหม เวลาเธอนั้นมองใครก็กลัวว่าจะคิดไปไกลได้ไหม Not that I can call you mine เท่าไหร่ ก็เหมือนฉันจะได้ยินหัวใจฉันสั่น เพียงพบเธอก็จะไม่ดีทั้งและเธอ ก็ขอให้มีแต่คำว่ารัก ห่างจากนั้น ต้องมีฉัน
อืม
เพราะเราสู้กัน บ้านคุณอยู่ที่ใดถ้าว่างคงจะได้ไปต่อให้เมาแค่ไหนก็ไปหา ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดขอกระซิบว่า ของจริงนะมันต่อจากนี้ก็แค่ก็อ่อนมี
แต่จะไม่อาจารย์ท็อปว่าไงบ้าง
ก็ไม่รู้เริ่มขึ้นตอนไหน
อืม
But I wanna make you smile เธอที่ และคิดถึงเธอตอนเช้าเธอ
โจรักว่าไงวะเรื่องไง
ไหมอยากจะพูดอะไรในใจมาก
อ๋อ หรือว่าดิ้งต้องทำอย่างนั้นวะ
เธอคนเบาข้างกายเธอคนที่ไหนเธอมาเป็นแฟนฉันไหมมันคงพูดยากเกินไป โอ้โหเธอใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าอาการแบบนี้
แป๊บนึงนะใครมาวะ
คงไม่จำเป็นที่
พี่อะว้าวจับขึ้นเลย
โอ้ เอ้ยเอ้ย พี่ได้คุยพี่ได้สบสายตา
ได้ดูข่าวไอ้นี่ปะ
ขอกระซิบว่ารัก
ฟิล์มรัฐภูมิ
บ้านอยู่ไหนลองบอกอายมา ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดถ้าว่างผมจะเลย
นี้จะยิ่งน่ารักขึ้นกว่าเดิมรู้ไหม baby รู้ไหมว่าฉันทำตัว
Love you oh baby
มองตาก็ยังไม่น่าจะใช่
อ๋อโอเค
เรือไปตอนที่เธอยิ้มมา
ตอนนี้เราก็ไปเวลต่อได้แล้วนะเราขึ้นจบมาแล้วนะเพื่อนๆนะปึ๊บ
เคยมองเธอน่ารัก
รอทีมงานแจ้งครับ
ฉันรู้มีเพียงตอนนี้มีเธอในหัวใจ
มี NPC เปลี่ยนไหมคะ
ที่สุดเมื่อเธอได้พูดออกมา อู้ดีใจเหลือเกินที่ไม่บังเอิญหรือว่าฝันไป ขอให้แตกสลายต่อไป ตราบที่โลกนี้มีคนอย่างเธอ และฉันคือคนโชคดีได้อ่านความหมายทุกคำกวีไม่มีบทไหนงดงามอีก
เมืองเดี๋ยวนะ ขึ้นพรไปแล้วซ้ายใช่ปะ
ไปเกินกว่านี้เธอ
สวัสดีครับ
ยอมฉันยอมแพ้เธอไปแล้วไง
ดีค่ะ พี่ป
ฉันก็ไล่สัญญาเปิดตารักษาไว้ฉันไม่ต้องการใครอีกเป็นดาวทั้งฟ้าต้องเสียใจเลยไม่มีสิ่งใดสวยงาม
สวัสดีนะคะพี่ๆวันนี้ลิงไม่ได้เปิดกล้องนะ มาช่วยกันเวลหน่อยนะเพื่อนๆนะ
มาเติมให้มีความหมายและเต็มหัวใจ และเธอก็ทำให้ฉัน
อุ้ยลืมเอาเข้าห้องน้ำออกปึ๊บ
บันเทิงกว่าสิ่งไหน
มีอะไรเชื่อมเราบางอย่าง ทีละเล็กละน้อยก็ค่อยเป็นภาพลางๆแต่คงรักนั้นกำลังก่อตัว ก็ไม่รู้เริ่มขึ้นตอนไหน But I wanna make you smile ได้เตรียมดวงใจ กับเหตุการณ์นี้ฉันคิดว่าคงดีถ้าเราได้ลองรู้จักผู้จักและใจกัน
ต่อรักกลับไงนะ มูห้องเหรอ
เฝ้าดู
มูคืนอะ
หากใครทำใจฉันสั่นคลอน แต่กว่าสิ่งไหนๆใครจะมองว่าเธอเป็นไงแต่ว่าฉันก็มองเธอเป็นแบบนี้ เธอ
แค่คุณยิ้มมาสบตาแค่ครั้งเดียว ก็เหมือนว่าโลกนี้มีแค่คุณ
ไม่แค่ไม่สนเพราะเรานั้นมีความสุขมากล้น Six in the morning ไม่ต้องรีบนอน เล่นไปด้วยกันก่อนไม่รีบร้อน
แค่แป๊บเดียวแต่ก็ยังทำให้ใจฉันหวั่นไหว เริ่มจากการที่เธอมองตา ยังไม่น่า
อะไรนะ
หรืออาจเป็นตอนที่เธอยิ้มมา ฉันน่ารัก
ฉันไม่ต้องการใครอีกเป็นดาวทั้งฟ้าต้องเสียใจเลยไม่มีสิ่งใดสวยงามต่อไปตราบที่โลกนี้มีคนอย่างเธอ และ
ใจ รู้แค่
เบจิต้านะ
พิเศษ
ไม่ใช่พี่ชายของโกคูเหรอ พิวเนี่ย ก็ได้ กล่อง เปิด เมื่อเปิดแล้วจะไม่สามารถเคลื่อนย้ายที่สถานที่ได้ โอเค
ว่าเธอเห็นมันด้วยสองตา
ไปหาเมืองอีลูดใช่ไหม
ที่ฉันได้ทำไปได้ทำร้ายหัวใจใครไม่ใช่
ไปหาคาฟ้าก่อนตอนนี้
เรื่องราวของฉัน
คงไม่นานคงจะมีเวลาดีๆสองเรา You will be my love เก็บความ
คืนนี้ฉันขอให้เธอได้จำเอาไว้ ถึงแม้ว่ามันจะนานเท่าไร อารมณ์สุดท้ายเราจะไปพร้อม
ไอตี้อะ รออะ เพราะว่าตัวนั้นมันของดีกว่าป่ะ หรือว่าสะดวกแบบนี้
จะไม่ทำอีกต่อไป บางทีฉันก็ยังไม่อยู่ บางทีฉันก็รู้แต่ทนไม่ไหว บาง
คลั่งรักคุณจนไปไหนไม่ได้แล้วแค่เพียงได้เห็นคุณยิ้ม
พี่เขาบอกให้รอแป๊บหนึ่งอะ
ทุกทีใจไม่ค่อยดี
นะคะเพื่อนๆ Energy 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 มึนมากนะเพิ่งตื่นอะจริงกินกาแฟก่อน
รักษาไว้
ผมมาถูกทางเปล่าวะ
หรืออาจเป็นตอนที่เธอยิ้มมา
เออ
ไปไหนไม่เคยมองเธอน่ารักแบบนี้
ใครเรียกพีให้ได้
เธอได้โปรดให้ฉันเป็นคนสุดท้าย ได้ไหม เธอคือชีวิตและลมหายใจ
ไม่น่าจะ
ผมมาถูกทางเปล่าวะ
หรืออาจเป็นตอนที่เธอยิ้มมา
เออ
ไปไหนไม่เคยมองเธอน่ารักแบบนี้
ใครเรียกพีให้ได้
จะน่ารักไปไหนไม่เคยมองเธอน่ารักแบบนี้นี่คือฉัน ชอบเธอแล้วใช่ไหม เป็นได้อย่างนี้วันคืนที่น่าเบื่อมีชีวิตขึ้นทันทีแค่มีเธอเข้ามา แค่นี้ก็รู้ว่า
Oh baby I love you คำนี้
เขากดกล่องข้าวด้วยหรือเปล่ากล่องข้าวเหลือหรือเปล่า
รู้แบบนี้คงจะรักนานแล้วคู่กัน ไม่แคล้วไม่ต้องเหงาตายเพิ่ง
ใส่ของ โจมตี monster ก่อนตกลง ป้อนรหัส monster
น่ารักกับใครแบบนั้น
ทำไมเขาเป็นคนแบบพี่ออยเลยวะ คนเออ ของหายบ่อยจัง โอ้ยแต่ถ้าแฟนเรายอมก็นะสุดยอดอะแต่จะยอมหรือ
อาจเป็นเพราะว่าเธอบังเอิญมาเจอฉัน
วันนี้แก้มที่ดูกลมๆนั้นหน้ามาเรียงกันแบบนี้ยิ่งเธอเป็นอย่างนี้เธอยิ่งน่ารักขึ้นกว่าเดิมรู้ไหม baby
อ๋อโอเคสู้ๆนะพี่จอยเอาชีวิตให้รอดนะ เราไปชอบแฟนเขาเนี่ยอืม
ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป
มาเยอะเลย ขอบคุณทุกคนมากครับเข้าเมืองเนี่ยเหรอ เข้าเมืองแล้วทะลุโผล่ไปเหรอ
ที่ฉันเพิ่งได้รู้จักทำให้ใจฉันเต้นไม่
มันไปทะลุตรงไหนอะคะ
เริ่มจากการที่ฉันและเธอคู่แล้ว เก็บความรู้สึกไว้สักวันก็คงได้บอกรักเธอ นั้นหน้ามาเรียงกันแบบนี้ยิ่งจะเป็นอย่างนี้เธอยิ่งน่ารักขึ้นกว่าเดิมรู้ไหม baby ไม่ใช่คิดถึงเธอแค่เพียงอารมณ์ที่ตื่นในตอน
แดง
ตั้งใจ ที่ดึงฉันและเธอให้มาใกล้ๆและฉันคิดว่ามันถูกแล้วไง ถ้าเราได้